สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการจัดการความปวดแบบไม่ใช้ยานะครับผมสำหรับผู้คลอดในระยะคลอดนะครับ สวัสดีครับคุณแม่ ตอนนี้คุณแม่ปวดไหมครับมีอาการปวดไหม
ปวดนิดนึงค่ะ
ปวดนิดนึงใช่ไหมครับโอเคครับผมเดี๋ยวนี้พยาบาลจะมาแนะนำวิธีการจัดการความปวดแบบไม่ใช้ยานะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำเป็นวิธีการใช้การหายใจเนาะมีทั้งหมดสี่แบบนะครับ โอเคครับคุณแม่เดี๋ยวลองมาวิธีที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับเป็นการหายใจแบบช้านะครับ slow deep chest breathing นะครับผมเดี๋ยวคุณแม่ลองมาทำตามดูนะครับเดี๋ยวคุณแม่หายใจเข้าทางจมูกช้าๆนับหนึ่งถึงสี่นะครับ แล้วก็หายใจออกทางปากช้าๆนับหนึ่งถึงห้านะครับ
โอเคค่ะ
โอเคเดี๋ยวคุณแม่ลองทำตามดูนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวคุณแม่ลองทำตามดูนะครับหายใจเข้าทางจมูกช้าๆนับหนึ่งถึงสี่นะครับ แล้วก็หายใจออกทางปากช้าๆนับหนึ่งถึงห้านะครับ เก่งมากโอเคครับต่อมาเป็นวิธีที่สองนะครับเป็นการหายใจแบบตื้นเร็วเบานะครับผมเป็น shallow accelerated decelerated breathing นะครับ เดี๋ยวคุณแม่ลองมาทำตามดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคุณแม่หายใจเข้าออกทางปากนะครับแบบตื้นเร็วแล้วก็เบานะครับผม ลองทำดูนะครับ โอเคครับเก่งมาก โอเคครับคุณแม่ต่อมาจะเป็นวิธีที่สามนะครับเป็นตื้นและเป่าออกนะครับ อ่าเป็น shallow breathing breathe forward blowing out นะครับผมเดี๋ยวคุณแม่ลองมาทำตามดูนะครับ โอเคครับคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่หายใจเข้าออกทางปากนะครับแบบตื้นเร็วเบาติดต่อกันสี่ครั้งแล้วก็เป่าออกดูนะครับผมอ่าเดี๋ยวลองทำดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม เป่าออกครับ โอเคครับเก่งมาก โอเคครับคุณแม่ต่อไปจะเป็นวิธีสุดท้ายวิธีที่สี่นะครับถ้าคุณแม่รู้สึกว่าปวดมากอยากเบ่งคลอดนะครับให้ใช้วิธีนี้นะครับผมจะเป็นการหายใจเพื่อเบ่งคลอดนะครับหรือว่า pushing นั่นเองอ่าเดี๋ยวคุณแม่หายใจล้างปอดหนึ่งครั้งนะครับหายใจออกเนาะแล้วก็หายใจเข้าทางจมูกลึกๆนะครับกั้นหายใจไว้นะครับปิดปากนะครับคางชิดอกแล้วก็หายใจเบ่งคลอดลงไปที่ช่องคลอดได้เลยนะครับ เดี๋ยวคุณแม่ลองมาทำตามดูนะครับหายใจเข้าลึกๆล้างปอดหนึ่งครั้งนะครับหายใจเข้าลึกๆแล้วก็หายใจออกเลยนะครับโอเค แล้วก็หายใจเข้าลึกๆอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคครับแล้วกั้นไว้เนาะปิดปากนะครับคางชิดอกแล้วก็เบ่งคลอดได้เลยครับ โอเควิธีแรกนะครับจะเป็นการนวดหน้าท้องนะครับคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่ลองทำตามพยาบาลนะครับผมใช้มือนะครับนวดบริเวณหน้าท้องเนาะถ้าเรารู้สึกปวดหรือว่าท้องปั้นนะเนาะก็นวดบริเวณหน้าท้องนะครับลงไปแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงเป็นวงกลมนะครับช้าๆเป็นจังหวะนะครับผม อ่าโอเค โอเคครับอ่ะคุณแม่ทำเป็นวงกลมช้าๆเป็นจังหวะนะครับ โอเคครับ ต่อมาเดี๋ยวคุณแม่ลองนวดหลังเป็นวิธีแบบนวดด้วยตัวเองนะครับอ่ะคุณแม่กำกำปั้นนะครับผมแล้ววางไว้ตรงเอวเนาะอ่ะแล้วก็หมุนวน นะครับผม อันนี้เป็นวิธีที่เราทำได้เองนะครับ ถ้ารู้สึกปวดเนาะ รู้สึกดีขึ้นไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวคุณแม่ลองลุกเดินข้างเตียงดูนะครับผมเป็นการ จัดการความปวดอีกวิธีนึงนะครับ ช่วยลดแรงกดทับบริเวณท้องเนาะ โอเคครับผม